Yeah, yeah, yeah. Your man on the road, he doing promo. You said keep our business on the low, low. I'm just trying to get you.
อีกหนึ่งข้อดีนะคะที่ได้จากการทำ โดมาสแตมป์ เนี่ยกี้บอกเลยว่ากี้รู้สึกว่า พวกรอยดำรอยแดงเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะคะและอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดๆคือผิวเนี่ยกระจ่างใสขึ้นหรอปะคะอาจจะเป็นเพราะว่าทั้งวิตามินที่บำรุงเข้าไปอย่างล้ำลึกด้วยนะคะมันทำให้รู้สึกว่า หน้ากระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วแบบดูแบบดูหน้าใสดูผิวดี ผ่านไปแล้ว50นาทีนะคะกี้ก็จะเช็ดออกแล้วไม่พอไม่รอ1ชั่วโมงละนะคะอยากจะ ทิ่มมากๆเลย ตอนนี้ก็รู้สึกได้นะคะว่าผิว ยุบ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 นะคะก็นิดนึงนะคะก็จะรู้สึกชานะคะ พอ สำลีค่ะ ราดน้ำเกลือลงไปนะคะน้ำเกลือของกี้เป็นน้ำเกลือผสมออกซิเจนนะคะ กระแดะทำไมก็ไม่รู้นะคะน้ำเกลือธรรมดาก็ได้เนาะ โอเค กี้ก็เช็ดนิดหน่อยนะคะ ถ้าเช็ดออกหมดเดี๋ยวมันจะไม่ชารู้สึกความรู้สึกแบบนั้นนะ กี้ว่ามันจะชาหรือเปล่า พอละแค่นี้แหละ <laughs> วันนี้นะคะกี้จะมาสอนใช้ Dermapen นะคะเป็นตัวที่เขาแถมมาอยู่ในเซ็ตด้วยนะคะ นะก็จะเป็นเข็มเล็กๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือคราบเลือดนะคะของครั้งที่แล้ว ไม่เป็นไรค่ะสามารถใช้ได้อยู่นะคะเป็นคราบเลือดแบบนี้นะคะก็ อันนี้ก็จะเอาไว้ขนาดเข็มเท่ากันแต่ว่าอันนี้จะเป็นละเอียดกว่านะคะก็เลยเอาไว้อันเน้นที่เป็นหลุมก่อนที่เป็นจุดๆก่อนนะคะเป็นจุดๆเป็นหลุมที่เน้นเห็นชัดก่อนค่ะเราจะมาเริ่มกันเลยนะ กี้ก็เลงของกี้ก่อนนะคะ เห็นเป้ามันแดง ทิ่มลงไปแล้วก็กดขึ้นนะคะแล้วก็ ขยับแต่น้อยนะคะขยับนิดนึงนะคะเพื่อให้เขาสร้าง รูขุมขนไหมนั่นเองเวลาทิ่มเข้าไปนะคะเราจะได้ยินเสียงกรึบๆนะคะ เอาสำลีมาเซ็ตเลือดก่อน ตอนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ เริ่มตึงๆแล้วนะคะ เพราะว่าเลือดนะคะ เริ่มแข็งตัวแล้วค่ะ เวลาลงเข็มนะคะ ก็ลงตามน้ำหนักมือนะคะ แต่ไม่ต้องเยอะมาก แต่ว่าให้มีน้ำหนักมือหน่อยนะคะ เพื่อให้มันเข้าไปถึงชั้นผิวหนังนะคะ เขาจะได้ผลิตคอลลาเจนขึ้นมาใหม่นะคะ ตอนนี้กิ๊กก็ มองหาแสงและเงาอยู่นะคะตอนนี้กิ๊กเปิดไฟด้วยเพื่อจะได้ ตรงไหนที่แบบ เห็นนะคะ กิ๊กก็จะทำตรงนั้นนะคะ เพื่อเติมเต็มส่วนที่สึกหรอค่ะ แต่กี้จะมาใช้อันใหญ่นะคะ กับตรงหน้าผากนะคะ เพราะว่าอันเล็กขี้เกียจจิ้มนะคะ โอเค ภาษาไทยเขาเรียกว่าเอาเลือดชั่วออกจากตัว คุณแม่บอกว่านะคะ ฮาโลวีนปีนี้นะคะ กี้ก็ทำเนี่ยค่ะ ทำรักษาหลุมสิวนะคะ แล้วก็รอเปิดประตูแจกขนมให้กับเด็กนะคะ ง่ายดีค่ะ ไม่ต้องแต่งหน้าก็คือทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ได้หน้าผีแล้วค่ะ ไม่ต้องแต่งหน้าเอฟเฟกต์ใช่ไหมเลิศอยู่เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีนะคะ คิดว่าจะลองอยู่เหมือนกัน ปีนี้คงสนุกน่าดูแบบเลือดจริงๆแบบว่า เลือดของแท้เลย ไหลจริงๆไม่ใช่เอฟเฟกต์ซะด้วย กิ๊กก็เช็ดนะคะ นะ ไม่เจ็บไม่สวยนะคะ เราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ บางคนก็แบบเอ้ยกลัวอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ กี้บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวนะคะ คนเรานะคะ มันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็ ยอมรับความจริงค่ะ เพราะว่ามันก็ต้องเจ็บเพราะว่าอะไรล่ะ เราเป็นคนเลือกที่จะทำใช่ไหม เราเป็นคนบีบสิวเองนะคะ กดสิวเองนะคะ มือบอลเองนะคะ เราก็ต้อง รับผิดชอบนะคะ ในสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเรา แล้วเราก็ต้องเจ็บตัวรักษานะคะ จำไว้เสมอนะคะ ว่าไม่เจ็บไม่สวยนะคะ เจ็บถึงจะสวยนะคะ จำไว้เสมอนะ จำไว้เลย กดย้ำย้ำย้ำขยับขยับทีละนิดนะคะ เพื่อให้เขาสร้างรูขุมขนใหม่ นะ ตอนแรกอะกี้ก็กลัวเหมือนเพื่อนๆแหละนะ แต่ว่าเราก็ต้องลองดูนะคะ พอลองแล้วเราก็จะรู้แล้วว่า น้ำหนักมือเราเป็นยังไง ผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เราต้องพิสูจน์นะคะ เราจะไม่มานั่งมโนว่า เอ้ย อย่างงู้นอย่างนี้นะคะ ก็ไม่มีวันสวย ไม่มีวันดีขึ้นนะคะ ก็เราต้องลงมือทำ ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ กี้ก็เป็นคนที่ ไม่เชื่ออะไรใครง่ายๆนะคะ จนกว่าจะพิสูจน์ด้วยตัวเอง แล้วเวลากี้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วเนี่ย กี้ก็จะรู้แล้วว่า ควรทำยังไงเป็นยังไงนะคะ กี้ก็สามารถมาบอกเพื่อนๆต่อได้นะคะ ว่า มันเป็นยังไง มันทำแล้วมันเป็นยังไง ผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะคะ ก็ นั่นแหละ ถ้ากี้ไม่พิสูจน์ กี้ก็ มาพูดไม่ได้นะคะ มาการันตี มาพูดให้เพื่อนๆฟังไม่ได้นะคะ เอาล่ะ ต่อ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมกี้ทำเร็ว กี้ชินแล้วค่ะ ตอนนี้รู้สึกตึงหน้าผากตึงตรงนี้ตึงตรงนี้มากเพราะว่าเลือดมันแห้งนะคะ เห็นปะล่ะว่ามัน คนที่มีเลือดดีอ่ะมันก็จะ ปิดแผลได้เร็วนั่นเองค่ะ ตรงช่วงหน้าล่างเนี้ยมันกดไม่ค่อยลงอ่ะ แปลกๆนะเพราะอาจจะเป็นที่ อาจจะเป็นเพราะว่ากี้แก้มเยอะ หรืออาจจะเป็นเพราะ มันเป็นแบบนี้นึกออกปะมันเลยแบบกดไม่ค่อยลงก็เลยจะเป็นส่วนที่ลำบากที่สุดในการกด เพราะว่ามันไม่ตึงนะคะ รอบแรกก็จบแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะทำรอบ2เพิ่มหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเหมือนยาชามันจะหมดฤทธิ์แล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทาวิตามินกันก่อนนะคะ ก็ในเซตนะคะก็จะมี วิตามินมาให้นะคะ เป็นวิตามิน E 60 เม็ดนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เข็มนะคะ ก็เอาไว้เจาะวิตามินนั่นเองค่ะ เจาะลงไปนะคะ แล้วก็บีบทั่วใบหน้าเลยค่ะ นะ เราจะบีบลงไปแบบนี้ แล้วเราก็ใช้นี่แหละ คัตเติ้ลบัดนะคะ แบบนี้เกลี่ยไปให้ทั่วนะคะ เดี๋ยวบีบเพิ่มนะ เพราะว่ากี้เป็นคนที่ใช้เยอะมาก กี้ไม่ห่วงนะคะ กี้ก็เลยใช้เยอะเลยนะคะ เรารวยนะคะ ไม่ใช่ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้วิตามิน E ที่ชุ่มฉ่ำหน้านะคะ บริเวณที่เราไม่ได้เจาะเข็มนะคะ เราก็สามารถทาได้นะคะ ก็เป็นการบำรุงไปในตัวนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ก็ทาลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็เป็นการเช็ด คราบเลือดไปในตัวด้วยนะคะ ตอนนี้หน้ากี้ก็แดงมากเลยนะคะ หน้าแดงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกินแครอทนะคะ เราก็จะได้หน้าแดงแบบแบ๊วๆแบบนี้นะคะ จากการใช้เข็มนะคะ ใครอยากหน้าแดงนะคะ อยากหน้าแดงตลอดนะคะ ก็วิธีนี้ได้ผลค่ะ ใครจะเชื่อมึงอีพิกกี้นะคะ โอเค สำหรับคนที่กลัวเจ็บนะคะกี้แนะนำให้ทายาชาเยอะๆหนาๆนะคะแต่ว่ากี้ทาไม่ได้เยอะไงกี้ทาหน่อยเดียวเพราะว่าถ้าหมดแล้วอ่ะ กี้ไม่สามารถที่จะหาซื้อได้ที่นี่นะคะเอาล่ะนะคะกี้ก็ลงวิตามินเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวกี้ดูก่อนว่ากี้จะลงตรงไหนเพิ่มหรือเปล่านะคะอาจจะเจ็บหน่อยเพราะว่าตอนนี้เหมือนยาชามันหมดฤทธิ์แล้วนะพูดมากกินน้ำก่อน ไม่เจ็บไม่สวยไม่เจ็บไม่สวยท่องไว้นะคะ แล้วถ้าปกติแล้วนะคะกี้จะบอกเลยนะถ้าคนทั่วไปทำปกตินะคะที่หายาชาได้ ทายาชาเยอะๆนะคะรอบที่1ทำทั่วใบหน้านะคะแล้วก็ลงวิตามินแบบนี้นะคะแล้วก็ทำรอบที่2นะคะแล้วก็ลงวิตามินนะคะนะก็ ทำดูเอาอะค่ะให้มันทั่วหน้าก่อน1รอบแล้วก็ทาวิตามินนะคะแล้วก็ทำอีก1รอบนะคะพวกคุณมีโอกาสเพราะว่ามียาชาเยอะอย่างแต่กี้ไม่มีนะคะกี้ก็เลยทำครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะแล้วก็ลงวิตามินแบบนี้นะคะแล้วก็ทำเยอะๆนึกออกปะคะคือ ที่กี้ทำไปนะกี้ทำแบบละเอียดมากเลยนะคะทำแบบละเอียดเลยนะก็เลยคิดว่าน่าจะรอบเดียวก็เพียงพอสำหรับกี้เพราะว่ากี้หายาชาไม่ได้ แล้วก็ ทำเพิ่มนะคะอาจจะเจ็บตอนนี้อาจจะเจ็บรอบที่2ของกี้นะแต่ว่ากี้ทนได้
กี้ทนได้ กี้ทนได้
นะกี้ก็เปิดไฟ2ดวงนะคะเพื่อจะเล็งนะคะเล็งหาร่องรอยเก่าๆแล้วก็ เล็ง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 นะคะแล้วก็ กี้จะลงวิตามินอีกรอบหนึ่งนะคะ แม่นะคะตอนจบเมื่อกี้นะคะก็ memory เต็มนะคะตอนนี้ก็เอา mem นะคะถ่ายเข้าคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็ ตอนนี้นะคะผ่านมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็ นะ ไอเกล็ดเลือดก็เริ่มแห้งนะคะเริ่มกลายเป็นสีดำแล้วนะคะก็ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะเลือดก็ไม่ได้ไหลหยาดเยิ้มนะคะ อีกรอบนึงนะคะกับการทวนนะคะก็คือว่า ลงเข็มทั่วใบหน้านะคะ1รอบแล้วก็ตามด้วยวิตามิน E 1รอบนะคะแล้วก็ลงเข็มอีก1รอบนะคะแล้วก็ลงวิตามิน E 1รอบค่ะนะคะสำหรับกี้นั้นนะคะไม่ได้มีปัญหาผิวอะไรมากมายแล้วเพราะมันดีขึ้นจริงๆค่ะกี้ก็เลยทำแค่1รอบนะคะแล้วก็ลงวิตามินแล้วก็เสริมอีกนิดหน่อยค่ะแค่นั้นเองนะคะก็เพียงพอสำหรับกี้แล้วนะคะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ทำกันอยู่นะคะก็แนะนำให้ลงยาชาเยอะๆแล้วก็ทำ2รอบค่ะหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะก็ลงวิตามินรอบที่2เสร็จใช่ไหมกี้ก็ทิ้งอย่างนี้เลยค่ะข้ามวันเลยพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาเนี่ยนะคะก็ค่อยไปล้างหน้านะคะพอล้างหน้าออกเนี่ยเกล็ดเลือดดำๆเนี่ยก็จะหายไปจากหน้านะคะก็จะเหลือผิวหน้านะคะที่แดงๆนะคะแล้วก็ลงวิตามินต่อไปนะคะวัน2วันนะคะก็แล้วแต่เพื่อนๆที่สะดวกวันว่างนะคะแล้วก็ผ่านไปไม่เกิน1อาทิตย์แน่นอนประมาณ5วันเนี่ยผิวแดงๆก็จะหายหมดเลยนะคะแต่ว่าอาจจะมีอาการแห้งบ้างนะคะก็จะมีอาการแห้งบ้างก็ ปกตินะคะ บางครั้งอาจจะมีเป็นแบบไขมันขาวๆค่ะ ก็ปกตินะคะ เดี๋ยวล้างหน้าก็จะหายไปนะคะ ตามปกตินะคะ สามารถแต่งหน้าได้ปกติ แล้วก็บำรุงผิวตามปกตินะคะ หลังจากที่เราพักหน้าทาวิตามินนะคะ ประมาณ 1-2 วันนะคะ หลังจากนั้นก็บำรุงปกติเลยค่ะนะถ้าจะให้มากมายเพิ่ม option ที่หลายคนถามเข้ามานะคะ จะกินคอลลาเจนหรือจะทาอะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ ตามสะดวกนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ลำบากของกี้รู้ไหมว่าหลังจากนี้คืออะไร คือการนอน เพราะปกติแล้วเป็นคนที่นอนตะแคง แล้วพอทำหน้าเนี่ยต้องนอนแบบ นอนตรงๆอะค่ะ ซึ่งมันลำบากมากนะคะ แต่ก็ทนได้นะแค่วันเดียวนะคะ เดี๋ยวพอคืนวันนี้ก็ไม่ไหวแล้วแหละนะก็นอนหน้ามุดหมอนเหมือนเดิมเป็นเรื่องปกตินะคะเอาล่ะถ้าเกิดว่าชอบกันนะคะ เห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดไลค์ให้กับวิดีโอกี้แล้วก็อย่าลืมไปกด The Arika Style YouTube นะคะ ทาง Facebook นะคะ แล้วก็กด Subscribe ให้กี้ด้วยนะคะ แล้วก็ส่งข้อความมาหากันได้นะคะ สอบถามนะคะ เกี่ยวกับข้อมูลต่างๆนะคะ ที่อยากถามเข้ามานะคะ เพราะว่าคำถามแต่ละคน108มากๆเลยนะคะ กี้ก็ ไม่รู้จะหาอะไรมาพูดนะคะ ก็เลยเอาพวกคำตอบคำถามเนี่ยนะคะมา ตอบให้นะคะ หวังว่าชอบกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย